แชทบอกเลยนะ ใครที่แบบรู้ตัวนะว่าคนคนนี้ที่เข้าหาเป็น ENTP อ่ะ ระวังให้ดีเลยนะ อย่าไปหลงคารมเขานะ ไม่งั้นนะ เราเสร็จเขานะ โอ้โห บอกเลยเพลวพาวยิ่งกว่าเพลวพาวแบบเออเดี๋ยวให้เปิดโหวตก่อน โอ้โหโห เอกฉันท์มาก ENTP ลูกไปอยู่ไหนมาพี่วางเลยปะพี่ว่าพี่วางหนีได้เลยนะ ไม่ต้องโหวตอะไรอีกแล้วอ่ะ คือโอเค ด้วยความเป็น ENTP ใช่ป่ะเขาก็เป็น type ที่ค่อนข้างที่จะอารมณ์คมคายเก่ง แล้วแต่ละคนก็หลงในอารมณ์คมคายของเขา ยกเว้น INFJ ก็ถามว่า type ไหนที่เอา ENTP อยู่ พี่ก็คิดว่า INFJ ไม่งั้นไม่มีอีกแล้ว เพราะว่า INFJ เขาเป็นคนที่มองคนค่อนข้างเก่ง และเมื่อ ENTP มาเนี่ย INFJ เขาก็พอรู้ทางอยู่นะว่า ENTP มายังไง เพราะหลายๆคนมักหลงในอารมณ์คมคายของคน ENTP แต่ต้องบอกเลยว่าการจีบของคน ENTP เนี่ยเป็นอะไรที่แนบเนียนเก่งและทำให้หลายคนหลงได้ง่ายมาก เขาจะมีวิธีการของเขาเอง ที่ไม่เหมือนใคร แต่ว่า ENTP อ่ะเขาไม่ชอบอะไรที่แบบง่าย ๆ สมมติเขาเขาสนใจคนนี้เขาเข้าไปจีบคนนี้ แล้วถ้าแบบคนนี้แบบอยู่ดีแบบเข้าหาเขาโดยที่เขารู้สึกง่ายๆอ่ะเขาจะรู้สึกแบบเบื่อๆแล้วเว้ย แต่ถ้าเป็นอะไรที่แบบท้าทายมีความ challenge มีอะไรที่แบบทำให้เขาคิดเยอะอย่างเงี้ย คน ENTP เขาชอบ คน ENTP ก็เลยชอบเล่นกับคน INFJ เพราะคน INFJ ไม่ได้เป็นคนง่าย เป็นคนท้าทาย เป็นคนยากๆ อย่าง INFJ อ่ะเออ ENTP เลยชอบไง ลองดูดีๆ แบบ ENTP ชอบเนี่ยแบบ INFJ อย่างเงี้ยแบบดูยากๆ ไม่ก็ INFP อย่างเงี้ยดูยากๆดูเข้าหายาก คนอย่างเงี้ย ENTP เขายิ่งชอบ มันท้าทายงั้นใครที่เจอคน ENTP เข้าหานะ ก็อย่าเพิ่งหลงอารมณ์คมคายของเขานะ ไม่งั้นเขาอาจจะหายจากชีวิตเราไปเลยก็ได้นะ